สวัสดีครับ วันนี้ช่องด็อกเตอร์ พาเพลินนะครับ จะ มาสาธิตการทำอาหาร 3 อย่างนะครับ วันนี้ 3 อย่าง 1 ไข่ตุ๋นนะครับ ไข่ตุ๋น 2 คั่วเขาเรียกว่าคั่วเผ็ดหมูนะครับ และ 3 ทอดหมูนะครับ เราจะมาทำสาธิตการทำอยู่ 3 อย่าง แรกสุดนะครับ ก็จะต้องทำไข่ตุ๋นก่อน ไข่ตุ๋นก็ กระเทาะ นะครับ ใส่ลงไป ที่หนึ่ง ที่สอง สองลูกละนะครับ เสร็จแล้วทำไงครับ คน คนให้มันเข้ากัน นะครับ คน แล้วทำไง เครื่องปรุงสิครับ เครื่องปรุงมีอะไร นี่น้ำปลาใส่ลงไป นิดๆหน่อยๆอย่ามากนะครับ มากเดี๋ยวเค็ม ครับ ต่อไป ผงชูรสครับ ผงชูรสครับ เอาสักช้อนหนึ่งนะครับ อย่าเยอะ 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 ความดันถามหานะครับ น้ำตาล น้ำตาลสักนิดนึงนะครับ น้ำตาล อย่าเยอะ เดี๋ยวจะหวานไป เบาหวานถามหานะครับ และคนอีกครั้งหนึ่งครับ ตีไข่ให้แตก ตีไข่แตก ตีไข่แตก ทำไงครับ ต้องเจือจางด้วยน้ำ น้ำ เป็นน้ำ สะอาดนะครับ ก็คนอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเห็นว่ามันเข้ากันแล้วนะครับ เข้ากันแล้ว เราก็ เอาไปใส่ใน เตาอบนะครับ ก็เรียกว่านึ่ง ตุ๋นนะครับ ตุ๋น พูดผิดไป ตุ๋น ตุ๋น นี่ครับ เปิด ใส่เข้าไป นี่ครับข้างในใส่เข้าไป ปิดฝา ปิดฝาครับ ประมาณ6 นาทีนะครับรอ ช่วงที่รอครับ ช่วงที่รอทำอะไรเอ่ย ที่รอ ต่อไปก็จะเป็นการ คั่วนะครับคั่วเผ็ดหมูแบบบ้านๆนะครับบ้านๆ สมัย ย่า ปู่เคยพากินนะครับ ลองมาดูสิมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอุปกรณ์อะไรบ้าง หนึ่งจะต้องมีหมูนะครับ พริก เผ็ดๆนะครับแดงๆ แล้วก็ใบ หอมเปรย์นะครับตัด ลดคาวนิดนึงแล้วก็ นะครับอันนี้คือ ใบมะกรูด พริกนี้จะต้องเป็นพริกที่ตำเองนะครับเครื่องพริกแกงนะครับตำเอง แล้วก็มีน้ำปลา ผงชูรสน้ำตาลหน่อยหนึ่ง เรามาดูกัน เริ่มแรกเปิดเตาแก๊สเลย เปิดเตาแก๊สเลยครับ เปิดแล้ว ครับ น้ำมันใส่นิดเดียวนะครับใส่คลุกคลิกนิดเดียวพอ นะครับอย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะ นะครับ เตรียมอุปกรณ์มาไว้ตรงนี้ ผงชูรส น้ำปลา นะครับ น้ำตาลนิดหน่อย นะครับ ครับ กระทะแห้งหรือยัง แห้งแล้วใส่น้ำตาลนิดนึงนะใส่น้ำปลาไอ้น้ำมันนิดหนึ่งนะครับอย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะนะครับอย่าใส่เยอะ แค่นี้พอนะครับแค่นี้พอ นะครับอย่าใส่เยอะ ช่วงนี้ก็ รอให้ น้ำมันเนี่ยมันเดือดก่อนนะครับร้อน ร้อนก่อนนะครับร้อนก่อน เตรียมอุปกรณ์มา วันนี้จะ คั่วนะครับเขาเรียกคั่วหมูคั่วเนื้อคั่วไก่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามแบบบ้านๆของเรา สมัยย่าพาทำกิน อร่อยนะครับอร่อยทุกวันนี้หากินยาก ท่านลองไปสั่งสิครับ คั่วไก่ ในภัตตาคารไม่มีครับ คั่วเนื้ออย่างนี้ไม่หายากครับหายากนอกจาก เป็นร้านค้าที่ ร้านอาหารบ้านๆครับ อ่ะ แรกสุดทำอะไรเอ่ย แรกสุดนะครับ เพื่อให้รสชาติ นี่นะครับพริก แกงที่เราตำไป ใส่ไปเลยครับ ต้องการเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะนะครับ ต้องการเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยแต่ถ้าคำว่าคั่วเผ็ดเนี่ย ต้องเยอะนะครับต้องเยอะ นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆท่านผู้ชม น้ำลายไหลหรือยัง ผมคนทำ ไหลแล้ว นะครับเห็นไหม ผมทำอาหารนี่เชลจะชวนชิมทุกวันนะครับ ถึงเชลไม่มาชวนก็ต้องมาชิมแล้วครับ ลองดูสิ ว่าการที่เราคั่วพริกแกงเนี่ยนะครับ กับน้ำมันที่ใส่ไปพอคลุกคลิกนิดหน่อยเนี่ย เป็นยังไง ได้ที่หรือยัง เราก็ดูนะครับว่ามันได้ที่หรือยัง เมื่อได้ที่แล้ว ทำไงรู้ไหมครับ หมูครับ <coughs> เห็นไหม <coughs> รสชาติความอร่อยมาแล้วนะครับ หมูครับ ใส่ลงไป นะครับใส่ลงไป เพื่อให้หมูเนี่ยได้สุกก่อนนะครับสุกก่อน ใส่ไปคนสิครับ เดี๋ยวจะไหม้กระทะจะไหม้ คน จะเห็นว่าคลุกคลิกครับคลุกคลิก คลุกคลิกเลย นะครับ คลุกแล้วนะครับ ทิ้งไว้ให้มันสุก ปรุงครับทีนี้ปรุงด้วยประการแรกขาดไม่ได้น้ำปลาครับ อย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะ เอาพอแต่หอมหอม ได้รสชาติ ความหอมมาเยือนละความหอมมาเยือนละ ต่อไปอะไรเอ่ย ชาวบ้านเราขาดไม่ได้นะครับ ผงชูอะไรครับผงชูอะไรให้ทายอ้าว1 2 3ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกผงชูอะไรครับ ผงชูรสนะครับ ใส่ลงไปนะครับ อ่ะสัก สองช้อนสองช้อนนะครับน้ำตาลก็ นิดหน่อยพอแล้วน้ำตาลนิดเดียว คนสิครับ คนคนคน คนครับ คน คนครับ เมื่อได้ที่ <laughs> เอาอีกแล้ว ความอร่อยมาเยือนนะครับหอม ได้ นะครับ ทำไป จามไปด้วยความรสชาติของมันครับใส่อะไรนะครับทีนี้ ใส่หอมเปรย์ เพื่อตัดคาวนะครับตัดคาว ถ้าหากอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะวันหลังจะมาทำ คั่วนกนะครับอันนั้นต้องตัดคาวด้วยหลายอย่าง คั่วนกเอ่ย ต้มเปรตปลาไหลเอ่ย หรือว่า ผัดเผ็ดปลาไหลพวกนี้นะครับ นะฮะ คั่วกบผัดเผ็ดกบอย่างนี้ นะครับ นะครับ สุดยอด นะครับ นะครับ จะเห็นว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งเรารอให้มันสุกนะครับ รอให้มันสุก เตรียมอุปกรณ์ละ จานครับจานเตรียมใส่ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ไว้ตรงนี้ เอาครับ อาจจะสุกแล้วละ โอ้ ยอดเลยครับ ถ้าใครอยู่กับผมนี่จะ ทั้งจามทั้งอ๋อสุดยอดอ่ะ เราปิดแก๊สครับปิดแก๊ส ตักทีนี้ ตักใส่จานโอ้โหครับ ใส่จาน ใส่จานนะครับ อุดมไปด้วย สมุนไพร นะครับ จะเห็นว่านี่ เสร็จแล้ว นะครับ นี่คือ อย่างที่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่สิอย่างที่สองนะครับคือคั่วหมู นะครับ คั่วเผ็ดหมูบ้านๆทีนี้เราก็มาดูว่า ไข่ตุ๋นเป็นยังไงบ้างสุกหรือยังนะครับ โอ้สุกแล้วนะครับ แล้วก็ ต้องมีอุปกรณ์ช่วย ไม่งั้นร้อนนะครับร้อนต้องใส่ ถุงมือผ้านะครับ วันนี้แซ่บแน่นอนนะครับแซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวทำ สองอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือได้ ไข่ตุ๋นกับ คั่วเผ็ดหมูนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมที่ช่องด็อกเตอร์พาเพลินนะครับ